สวัสดีครับนักเรียนครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับ ในสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 7 ของภาคเรียนที่2นะครับ ที่เราเรียนออนไลน์กันนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณครูได้ให้นักเรียนทดสอบ นะครับในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงของวัตถุและวัสดุนะครับ ซึ่ง หลายคนก็ทำคะแนนแบบทดสอบเข้ามาโอเคครับ ผ่านทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องวิตกกังวลนะครับ อาจจะไม่ได้ จะบอกว่าไม่ได้เห็นคะแนนนะครับ ก็เพื่อป้องกันการแคปหน้าจอส่งในไลน์กลุ่มนะครับ ต้องบอกกันอย่างนี้ว่า ตั้งใจไว้ว่าอย่างนั้น ในการทดสอบนะครับ จะป้องกันการทำซ้ำด้วยนะครับ เพราะหลายคน เห็นคะแนนแล้วทำมารอบเดียวไม่พอใจทำใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นจะฝึกให้เราทำตั้งแต่ครั้งแรกให้เต็มที่ไปเลยนะครับ แล้วก็ค่อยมาทำครั้ง ที่2มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ในการทำครั้งที่2นะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาครั้งแรกไปเลยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของแรงในชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนักเรียนก็จะได้ทำกิจกรรมกันนะครับ แล้วก็ทำใบงานนะครับ สำหรับใบงานเนี่ย เหมือนอย่างที่บอกนะครับ ใครที่มีความพร้อมก็สามารถปริ้น ออกมาแล้วก็ ทำลงในใบงานได้เลย แต่สำหรับคนที่ไม่พร้อมนะครับ ก็ให้เขียนลงในสมุด อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาใน ช่องทางที่คุณครูกำหนดก็คือ ข้อความทาง Facebook Fanpage นะครับ ซึ่ง เราก็คุ้นเคยกันตั้งแต่ ภาคเรียนที่1แล้ว แต่ว่า ภาคเรียนที่1ครูมารวบส่งเอาตอนท้าย ซึ่งหลายคนอาจจะมีงานค้างบ้างนะครับ หรือว่าหางานไม่เจอบ้าง คราวนี้เปลี่ยนใหม่ครับ ให้ทำไปเลยนะครับ และทำเสร็จก็ถ่ายส่งเลย เราก็เก็บชิ้นงานไว้นะครับ เผื่อว่าไว้ทบทวนตอนสอบไฟนอลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็น่าจะ เรียนออนไลน์กันสักพัก แล้วก็ พอเปิดเรียนได้จริงๆ คุณครูก็อาจจะไม่ได้กลับไปทบทวนให้ในส่วนนั้นก็ ใช้ ใบงานแบบฝึกหัดอะไรต่างๆ ที่พวกเราได้ทำไปนะครับ แล้วก็ เก็บใบงานนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมาดูในเรื่องของ หน่วยต่อไปนะครับ เรื่องแรงในชีวิตประจำวันนะครับ สำหรับเรื่องแรงในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับ เราจะเรียนรู้อะไรกันบ้างนะครับ นี้เป็นหน่วยที่ 10 นะครับ ตามหนังสือเรียนเนี่ยจะอยู่หน่วยที่ 4 นะครับ บทที่ 4 แต่ว่าพอมาตามหลักสูตรของโรงเรียนเนี่ยก็จะอยู่ในหน่วยที่ 10 นะครับ ก็ไม่ต้องแนะนำชื่อกันนะครับ รู้จักกันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วตั้งแต่เทอมที่แล้วแล้วนะครับ ก็ให้รู้จักคร่าวๆนะครับ ทีนี้มาดูว่า พอเราเรียนเรื่องแรงในชีวิตประจำวันเราต้องทำอะไรนะครับ สิ่งที่คุณครูจะให้ทำก็คือลดพลังแม่เหล็กนะครับ โดยการใช้แม่เหล็ก 2 ก้อนในการนำมาออกแบบแล้วก็ประดิษฐ์รถที่เคลื่อนที่ด้วยพลังของแรงแม่เหล็กนะครับ ให้ได้ระยะทางประมาณ 2 เมตรนะครับ แล้วก็เร็วที่สุดด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องใช้ความรู้เรื่องแรง ผลของแรงที่กระทำกับวัตถุ แรงแม่เหล็ก การออกแรงกระทำกันของแม่เหล็กนะครับ เหล่านี้เป็นต้นมาออกแบบรถของเราให้สามารถเคลื่อนที่ได้เร็ว และได้ไกลตามระยะทางที่กำหนดนะครับ จริงๆถ้าอยู่โรงเรียนเนี่ยก็จะแข่งกันนะครับ แต่พออยู่ที่บ้านเนี่ยก็จะลำบากนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เราทำเมื่อเรียนจบเรื่องนี้นะครับ เราเหลืออีก 1 2 2 3 เรื่องก็น่าจะทันพอดีนะครับ ครูจะรีบให้นะครับ ตอนนี้ก็ไปเรื่องที่ 4 แล้วก็โอเค ตามกำหนดเวลานะครับ ไม่ผิดพลาดอะไรนะครับ ยังรับได้อยู่นะครับ ทีนี้ เมื่อนักเรียนรู้แล้วว่านักเรียนต้องทำอะไรนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเรียนก็มาสำรวจความรู้ก่อนเรียนกันนิดนึงว่า เรามีความรู้ก่อนเรียน เกี่ยวกับเรื่องแรงในชีวิตประจำวันอย่างไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ ไม่สามารถปริ้นใบงานออกมาได้นะครับ ก็ให้ใช้วิธีการ ลอกโจทย์นะครับคำถามสำรวจความรู้ก่อนเรียนตัวนี้ลงไปในสมุดนะครับ ลอกโจทย์แล้วก็ตอบนะครับ เน้นย้ำว่าลอกโจทย์ด้วยนะครับ ลอกโจทย์แล้วก็ตอบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ ย้ำพวกเราว่าอย่าลอก ทำแต่คำตอบมานะครับ ก็ลอกโจทย์ด้วยนะครับ มีทั้งหมด5ข้อแรงส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงรูปร่างและการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างไร ข้อที่ 2 แรงจำแนกตามลักษณะการกระทำต่อวัตถุได้กี่ชนิดอะไรบ้าง ข้อที่ 3 แรงสัมผัสมีลักษณะอย่างไรในชีวิตประจำวันมีแรงสัมผัสชนิดใดบ้างก็ตอบมานะครับ เอาเท่าที่รู้นะครับ เอาเท่าที่รู้ไม่ได้ฟิกว่าต้อง ตอบ ประมาณไหนนะครับ เรารู้ ว่าอย่างไรก็ตอบตามนั้นเลยนะครับ ข้อที่ 4 แรงไม่สัมผัส non contact force มีลักษณะอย่างไรและมีแรงอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายแรงแม่เหล็กหรือ magnetic force นะครับ มีลักษณะอย่างไรส่งผลกับวัตถุที่มีลักษณะอย่างไรนะครับ เรารู้อะไรเราก็ตอบได้เลยนะครับ ทีนี้ กิจกรรมที่1นะครับที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือผลของแรงสัมผัสต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุ ตอนแรกนึกว่ามันไม่เคลื่อนไหวนะครับ รูปไอ้ตุ๊กตุนนี้นะครับปรากฏว่ามันเคลื่อนไหวอยู่ เขากำลังทำอะไรครับ รูปนี้ก็กำลังทำอะไร เขากำลังเล่นชักกระเยอะกันอยู่นะครับฝ่ายละ3คนแข่งชักกระเยอะชักกันไปชักกันมาไม่ ชนะกันสักทีนะครับ ก็มาดูว่าแรง สัมผัสเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับและแรงสัมผัสมีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างไรนะครับ แรงสัมผัสมีแรงอะไรบ้างเราต้องรู้ก่อนว่าแรงสัมผัสมีแรงอะไรบ้างนะครับน่าจะเรียนมาแล้วตอนป.1 นะครับแล้วก็แรงเนี่ยไปส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างไรนะครับ เอาละครับคำศัพท์ที่ควรรู้นิดนึงก่อนที่จะไปเรียนเนื้อหากันนะครับก็มีแรงสัมผัสนะครับหรือว่า contact force นะครับ แรงดึง pull นะครับ แรงผลัก push นะครับการเคลื่อนที่ movement นะครับแล้วก็วัตถุ object นะครับอันนี้ก็คือคำศัพท์ที่ควรรู้ เราก็ ดู ไปงั้นนะครับ <laughs> ดูให้รู้ว่าเรา ได้ภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับ คำศัพท์สำคัญสำคัญนะครับ แล้วก็ใบงานที่1ครับ ผลของแรงสัมผัสต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุ เห็นชื่อเรื่องเสร็จแล้วก็ ลองตั้งคำถามนะครับก่อนที่ทำกิจกรรม นะครับ ลองตั้งคำถาม เอาเองเลยนะครับ จะตั้งคำถามว่าอย่างไรดีครูก็ดูด้วยนะครับคำถามนักเรียนสอดคล้องกับชื่อเรื่องหรือเปล่านะครับเวลาถ่ายงานส่งมาคุณครูก็จะดูว่านักเรียนตั้งคำถามว่าอย่างไรตั้งจุดประสงค์ว่าอย่างไรสอดคล้องกับเรื่องที่เรียนไหมถ้าสอดคล้องก็จบครับ ก็โอเคยอดเยี่ยมครับซึ่ง ลักษณะคำถามมันไม่ถูกผิด 100% นะครับมันก็จะมีทั้งถูก ต้อง 50 60 70% ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปตกใจมันนะครับ ต่อไปข้อที่2จุดประสงค์ของการทำกิจกรรม นะครับวันนี้เราจะทำการทดลองกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เขียนจุดประสงค์ให้สอดคล้องกับการทดลอง สอดคล้องกับการทำกิจกรรมพูดง่ายๆว่าถ้าทำกิจกรรมอะไรก็ต้องตั้งจุดประสงค์เพื่อ ทำกิจกรรมนั้นๆเพื่อศึกษาเพื่อทดลองก็แล้วแต่นะครับ สำหรับวัสดุในวันนี้นะครับก็จะมีลูกบอลครับ อันนี้ลูกเทนนิสนะครับ เราไม่มีเราก็ใช้ลูกบอลลูกใหญ่ก็ได้นะครับหรือถ้าไม่มีก็ใช้ กระป๋องก็ได้นะครับกระป๋อง ตรงกระบอกก็ได้นะครับ แต่ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับพยายามหาลูกบอล ลายๆพลาสติกที่เราเอามาเล่นลูกกลมๆนะครับ ที่เรามีอยู่ก็ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม้บรรทัดนะครับ เดี๋ยวเอามาทำอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เริ่มแรกนะครับวิธีการทำกิจกรรมเดี๋ยวคุณครูจะขออนุญาตปรับกล้องลงนิดนึงนะครับเพื่อให้เราได้เห็นการทำกิจกรรมนะครับ อาจจะไม่ได้เห็นหน้าคุณครูก็ไม่เป็นไรนะครับ วิธีการทำกิจกรรมข้อที่1นะครับข้อที่1นะครับวางลูกบอลให้อยู่นิ่ง บนพื้นเรียบแล้วทดลองออกแรงผลักลูกบอลสังเกตการเปลี่ยนแปลงของลูกบอลและบันทึกผลลงในตารางบันทึกผลการทำกิจกรรม เราก็วางลูกบอลครับวางลูกบอลให้อยู่นิ่งอยู่บนพื้นโต๊ะนะครับ แล้วทดลองออกแรงผลักลูกบอลใช้มือผลักนะครับ ใช้มือผลักสังเกตการเปลี่ยนแปลงของลูกบอล นะครับลูกบอลเปลี่ยนแปลงยังไงลูกบอลมันอยู่นิ่งๆแล้วออกแรงผลักปุ๊บลูกบอลเปลี่ยนแปลงยังไง เราก็เอาบันทึกผลลงในตารางนะครับ พอข้อที่2เขาว่ายังไง ข้อที่2เขาบอกว่าใช้ไม้บรรทัดสกัดลูกบอลที่กำลังเคลื่อนที่เข้าหาตัวเราแล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลงของลูกบอลและบันทึก ผลลงในตารางบันทึกผลการทำกิจกรรม ข้อที่2ทำยังไงมาดูครับลูกบอลกำลังเคลื่อนที่อยู่ ลูกบอลกำลังเคลื่อนที่เราเอาไม้บรรทัดสกัดไว้ เกิดอะไรขึ้นกับลูกบอล นะครับเกิดอะไรขึ้นกับลูกบอล เราก็บันทึกผลลงไปในตารางบันทึกผลได้เลยนะครับ อันนี้ครูทำให้ดูด้วยถ้าใครไม่มีลูกบอลก็ใช้ผลจากที่คุณครูทำกิจกรรมให้ดูนะครับ พอข้อที่3ครับ ขณะที่ลูกบอลกำลังเคลื่อนที่ทดลองออกแรงผลักลูกบอลที่กำลังเคลื่อนที่ในทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่ของลูกบอลสังเกต การเปลี่ยนแปลงของลูกบอลแล้วบันทึกผลลงในตารางบันทึกผลการทำกิจกรรม ข้อนี้ทำยังไงมาดูขณะวางลูกบอลขณะที่ลูกบอลกำลังเคลื่อนที่อยู่แล้วออกแรงผลักผลเป็นยังไง ขณะที่ลูกบอลกำลังเคลื่อนที่อยู่ เคลื่อนที่มาเราออกแรงผลักปุ๊บผลเป็นยังไงครับ ออกแรงผลักในทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่ของลูกบอลลูกบอลกำลังเคลื่อนที่ออกแรงผลักเป็นยังไง เราลองทดลองดูนะครับ ต่อไปข้อที่4ข้อที่4ขณะที่ลูกบอลกำลังเคลื่อนที่ทดลองออกแรงผลักลูกบอลที่กำลังเคลื่อนที่ในทิศทางตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ของลูกบอล สังเกตการเปลี่ยนแปลงของลูกบอลแล้วบันทึกผลลงในตารางบันทึกผลการทำกิจกรรมทำยังไงอันนี้ มาดู ลูกบอลกำลังเคลื่อนที่อยู่แล้วเราออกแรงสวนทันทีผลเป็นยังไงครับ ลูกบอลกำลังเคลื่อนที่อยู่แล้วเราออกแรงสวน ผลเป็นยังไง เห็นหรือยัง เห็นหรือยังครับ ตอนนี้ลูกบอลกำลังเคลื่อนที่เข้ามาออกแรงสวนทันทีผลเป็นยังไงก็บันทึกผลลงในตารางบันทึกผลได้เลยครับ ต่อไปข้อที่5 ขณะที่ลูกบอลกำลังเคลื่อนที่อยู่ทดลองออกแรงผลักลูกบอลที่กำลังเคลื่อนที่ในทิศทางอื่นๆแล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลงของลูกบอลแล้วบันทึกผลลงในตารางบันทึกผลการทำกิจกรรม อันนี้ทำยังไงมาดูครับขณะที่ลูกบอลกำลังเคลื่อนที่ลูกบอลเคลื่อนที่มาจากไหนไม่รู้ออกแรงผลักไปทางนู้นทันที อย่างนี้ ลูกบอลเคลื่อนที่มาออกแรงผลัก ลูกบอลเคลื่อนที่มาจากไหนก็ไม่รู้ออกมาจากข้างนอกออกแรงผลัก เดี๋ยวมันตก ลูกบอลเคลื่อนที่มาออกแรงผลักสวนปรากฏว่าลูกบอลเป็นยังไงก็บันทึกผลลงไปหรืออาจจะสวนไปทางนู้นก็ได้นะครับหรือสวนมาทางนี้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับนี่ก็คือแล้วก็ข้อที่6ก็คือ สรุปผลการทำกิจกรรมนะครับนำเสนอผลการทำกิจกรรมแล้วก็สรุปผลนะครับ ทีนี้กลับมาดูหน้าคุณครูโอเค อธิบายวิธีการทำกิจกรรมไปแล้วทั้ง6ข้อนะครับทีนี้มาดูตารางบันทึกผล ออกแรงผลักลูกบอลที่หยุดนิ่งการเปลี่ยนแปลงของลูกบอลเป็นยังไงก็ เติมลงไปนะครับเห็นอะไรเกิดขึ้นก็เติมลงไปข้อที่2ใช้ไม้บรรทัดสกัดลูกบอลที่กำลังเคลื่อนที่ ผลเป็นยังไงก็เติมลงไปนะครับการเปลี่ยนแปลงของลูกบอลนะครับบันทึกผลทั้ง5ข้อนะครับทั้ง5กิจกรรมที่ทำเมื่อตะกี้นะครับส่วนข้อที่6เป็นการสรุปผลนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นอะไรนะครับ ลืมตารางบันทึกผลมาทีหลังนะครับ สำหรับนักเรียนที่ลอกลงไปในสมุดนะครับนักเรียนไม่ต้องลอกข้อที่4เมื่อกี้นะครับข้อที่4ข้อนี้ไม่ต้องลอกนะครับ ทั้ง6ข้อ 4.4 4.1 จนถึง 4.6 เนี่ยไม่ต้องลอกนะครับเพราะฉะนั้น ข้ามไปได้เลยใครที่ลอกลงไปในสมุดส่วนคนที่ปริ้นออกมาก็มันก็จะติดมาอยู่แล้วนะครับก็ไปทำตารางที่5ได้เลยนะครับในข้อที่5ตารางบันทึกผลการทำกิจกรรมได้เลยนะครับต่อไปข้อที่6ครับ สรุปผลการทำกิจกรรมจากการทดลองออกแรงกระทำกับลูกบอลในลักษณะต่างๆทำให้ลูกบอลมีการเปลี่ยนแปลงดังนี้ เราก็เอาข้อมูลในตารางมาตอบเลยครับเมื่อออกแรงกระทำกับลูกบอลที่อยู่นิ่งปรากฏว่า ลูกบอลเปลี่ยนแปลงยังไงก็เอาตารางในช่องที่1เมื่อกี้ช่องนี้นะครับ ช่องข้อที่1มาตอบในข้อที่ 6.1 ได้เลยนะครับ เราก็มาตอบพอข้อ 6.2 เราก็เอาจากในตารางในข้อ2มาตอบได้เลยนะครับ 6.3 ทีนี้ข้อ 6.3 เนี่ย เราไม่ต้องเอา เราผลจากในตารางเหมือนกันแต่ใช้การทำเครื่องหมายถูกลงใน ถ้าเป็นในใบงานก็จะเป็นวงกลมแต่ในนี้เป็นช่องสี่เหลี่ยมเราก็ทำเครื่องหมายถูกนะครับเลือกหนึ่งอย่างเช่นเมื่อออกแรงผลักลูกบอลที่กำลังเคลื่อนที่ในทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่ของลูกบอลปรากฏว่าลูกบอลที่กำลังเคลื่อนที่อยู่มีการเคลื่อนที่เป็นไงเร็วขึ้นช้าลงคงเดิม ก็ตอบได้เลยนะครับ 6.4 ก็เหมือนกัน นะครับ ผลเป็นยังไงเราก็อ่านแล้วเราก็ทำเครื่องหมายถูกให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ใช่เลือกทั้งสองอย่างนะครับเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็ข้อ 6.5 ก็เช่นเดียวกันนะครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับไม่ใช่เลือกทั้งสองอันเลยเลือกมี2อันก็เลือก2อันมี3อันก็เลือก3อันไม่ใช่นะครับให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแต่ละข้อเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็สุดท้ายข้อที่6ครับ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าเมื่อออกแรงดึงหรือแรงผลักกับวัตถุ แรงดึงกับแรงผลักเนี่ยเขาเรียกว่าแรงอะไรเรียกรวมๆกัน แรงอะไรครับชื่อเรื่องเห็นอยู่แล้วแรงอะไร จะทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่ได้แก่ เปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่อย่างไรบ้างก็เอามาตอบ เอาจากที่ทดลองมาตอบเลยนะครับว่าเปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่การเปลี่ยนแปลงต้องอธิบายก่อนว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่ก็คือการเปลี่ยน จากหยุดนิ่งเป็นเคลื่อนที่ก็เรียกว่าเปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่มันหยุดนิ่งอยู่แล้วมันเคลื่อนที่ หรือมันเคลื่อนที่เร็วขึ้นช้าลงก็การเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่เพราะฉะนั้นก็สามารถเอามาตอบได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ไปเจอกันใน คาบเรียนออนไลน์อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวครูจะมาสรุปเนื้อหานี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ สำหรับ ใบงานนะครับเมื่อกี้นะครับ เมื่อทำ ดูวิดีโอเสร็จแล้วนะครับก็มาทำใบงานนะครับ สำหรับใครที่ลอกลงไปในสมุด ก็ให้เริ่มตั้งแต่คำถามก่อนเรียนครับ คำถามก่อนเรียนแล้วก็ใบงานที่1นะครับ ลอกข้อ1 2 3แล้วข้ามไปข้อ5เลยครับข้อ5ข้อ6ได้เลยนะครับส่วนข้อ4ไม่ต้องนะครับ ทำคำถามก่อนเรียนก่อนนะครับอย่าลืมคำถามก่อนเรียน5ข้อเสร็จก็มาทำใบงานที่1แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาใน ทางข้อความใน Facebook นะครับ การุณาอย่าส่งมาทางไลน์มันหมดอายุคุณครูก็ไม่ได้ตรวจสอบไม่ โหลดไม่ทันก็เรียบร้อยครับคุณครูก็ต้องร้องขอใหม่นักเรียนก็ ไม่มี ชิ้นงานนะครับเพราะฉะนั้นให้ส่งทาง Facebook ตัวนี้นะครับส่งข้อความมาทางนี้ได้เลยนะครับ นี่ก็คือถ่ายรูปอันนี้มีทั้งหมดกี่หน้านะ3หน้าก็ถ่ายรูปส่งมาได้เลยอย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะครับเขียนชื่อด้วยสำหรับคนที่ทำในสมุดก็เขียนระบุชื่อมาด้วยหรืออาจจะทักมาก่อนครับส่งมาก่อนว่าสวัสดีครับคุณครูผมชื่อเด็กชายนี้อยู่ชั้นป .3 ทับนี้ ขอส่งงาน เรื่อง ผลของแรงสัมผัสต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุครับแล้วก็ถ่ายรูปส่งคลิกๆมาเลยนะครับ พิมพ์มาก่อนแนะนำตัวมาก่อนได้เลยนะครับไม่ใช่บางทีถ่ายรูปส่งมาอย่างเดียวคุณครูก็ต้องกลับย้อนกลับไปดูอีกว่าชื่ออะไรวะ คนนี้ชื่ออะไรวะ นะครับก็เพราะฉะนั้นทางที่ดีก็แนะนำชื่อมาก่อนครับสักนิดนึงให้ได้รู้จักมักคุ้นกันนะครับ จำได้เรื่อยๆเดี๋ยวก็ค่อย เปลี่ยนชื่อให้ในมันเปลี่ยนไม่ได้ใน Facebook นะครับก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยต้อง แนะนำตัวสักนิดนึงก่อนดีกว่านะครับโอเคนี่ก็คืองาน หลังจากนั้นเมื่อทำชิ้นนี้เสร็จแล้วนะครับสรุปผลอะไรเรียบร้อยแล้วก็ไปทำใน Live Worksheet นะครับก็จะมีแบบฝึกหัดเรื่องผลของแรงสัมผัสต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือให้เติมตัวเลขนะครับพิจารณาภาพและระบุว่าเป็นแรงชนิดใดโดยเติมตัวเลขดังนี้ถ้าเป็นเลข1ก็คือแรงผลักถ้าเป็นเลข2ก็คือแรงดึง กิจกรรมที่เด็กๆกำลังทำอยู่เนี้ยเป็นแรงผลักหรือแรงดึง ถ้าเป็นแรงผลักก็เติมเลข1ถ้าเป็นแรงดึงก็เติมเลข2นะครับทั้ง10ข้อเลยนะครับ หลังจากนั้น ก็มาทำข้อที่2ครับข้อใดคือผลของแรงสัมผัสต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ ก็เลือกติ๊กได้เลยครับมีทั้งหมด8ตัวเลือกให้เลือก นะครับ จะเลือกครบก็ได้จะเลือกไม่ครบก็ได้ นะครับต้องอ่านเพราะฉะนั้นเน้นย้ำว่าต้องอ่านไม่ใช่ว่า เลือกให้ครบทุกข้อเลยศูนย์นะครับโปรแกรมมันคำนวณให้ศูนย์นะครับ Live Worksheet ฉลาดกว่าเรานะครับมันไม่ให้เราเลือกทั้งหมดถ้าเราเลือกทั้งหมดแล้วมันก็ศูนย์ให้เลยนะครับก็ระวังแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่ชื่อชั้นเลขที่แล้วก็กด finish แล้วก็ส่งมาตามระบบได้เลยนะครับ ถ้าจะแจ้งว่าผมส่งแล้วครับคุณครูก็ให้มาแจ้งใน Facebook เหมือนกันนะครับให้มาแจ้งใน Facebook เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ นะครับก็จะมีงานอยู่ทั้งหมด2ชิ้นอันที่1เป็นใบงานที่ทำลงในสมุดหรือทำใน Worksheet ได้เลยนะครับ กับอันที่2นักเรียนทำใน Live Worksheet นะครับอันนี้สามารถ ไม่ต้องเขียนติ๊กติ๊กมานะครับอ่านสักนิดนึง บางคนทำมา3รอบ รอบแรกได้1รอบที่2ได้5รอบที่3ได้8ยังไม่เต็มนะครับดูคิดดูว่าทำอยู่3รอบแล้วนะครับ พอได้เต็มปุ๊บครูตัด1คะแนน ตัดช่องที่มันเป็นตัวคูณด้วยนะ ไปตัดช่องที่มันเป็นตัวคูณด้วยปรากฏว่าลดจาก8ก็เหลือ8เท่าเดิมนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นทำให้น้อยครั้งที่สุดนะครับ เน้นย้ำนะครับอ่ะโอเคนี่ก็คือภาระงานสัปดาห์นี้นะครับก็ยาวหน่อยคลิปนี้นะครับ21นาทีแล้ว ให้ดูนะครับ ดูก่อนแล้วค่อยไม่เข้าใจตรงไหนมาเจอกันในคาบเรียนออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกเราทุกคนโชคดี สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Monster Kill.